ก็ พอดีออกมาตรง บริเวณแถววัดบุญศรีนะครับวัดบุญศรีมุนีกรนะครับมาด้านหลังนะครับ ซึ่งด้านหลังเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็ เคยเข้ามาในยุคสมัยก่อนเนอะเป็นหลายสักเป็น10ปีก่อนนะครับ ตรงด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบป่าต้นไม้เยอะๆนะฮะแล้วก็จะมีแบบ แบบเหมือนทำเป็นกุฏิที่อยู่ตามต้นไม้ต่างๆนะครับตอนนี้เขาก็ พยายามปรับปรุงอยู่นะครับแต่บริเวณด้านหลังเนี่ยก็ยังเป็นป่าเยอะอยู่นะครับยังเป็นป่าเยอะอยู่ ยังเป็นต้นไม้เยอะอยู่นะครับก็ยังเป็นที่โล่งแต่ว่าก็ถูกตัดออกไปเยอะแล้วก็ปรับปรุงไปเยอะแล้วนะครับ สมัยก่อนเนี่ย ก่อนที่เขาจะปรับปรุงไปรอบหนึ่งนะก็จะเป็นต้นไม้เยอะๆแล้วก็มาปรับปรุงช่วงหลังเนี่ย ก็จะใช้บริเวณพื้นที่ด้านหลังเนี่ยทำพวก กิจกรรมทางศาสนาต่างๆนะครับเวียนเทียนอะไรอย่างเงี้ยครับจัดงานต่างๆด้านหลังนะครับแต่ช่วงตอนเนี้ยเขาก็เริ่มแบบ ทำจากด้านหน้าเข้ามานะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยแต่ จนตอนเนี้ยด้านหลังก็ยังเป็นต้นไม้เยอะๆอยู่แต่ว่าเหมือนกับค่อยๆตัดออกไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะปรับปรุงพื้นที่นะครับให้ ใช้งานได้เยอะขึ้นนะครับแต่ว่าตอนนี้บรรยากาศก็ยังร่มรื่นอยู่นะครับเดี๋ยวจะกลับกล้องให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะฮะจะเป็นบริเวณด้านหลังนะครับบริเวณด้านหลัง นะครับ มันก็จะมีไก่นะฮะ มีไก่ มีน้องหมาด้วยนะครับมีน้องหมาแบบตัวเล็กๆเนี่ยตัวเตี้ยๆด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็บริเวณ วันนี้มาช่วงสายๆนะครับ ก็ ถือว่า ยังสงบร่มรื่นอยู่นะครับ แต่ก็ถือว่าน่าเสียดายเนาะที่เขาตัดต้นไม้ออกไปเยอะนะครับน่าเสียดายแต่ว่าถ้าเขาปรับปรุง ให้มันใช้งานได้มากขึ้นก็โอเคนะครับ สมัยก่อนตรงทางตรงเนี้ย ตรงบริเวณตรงนี้นะครับตรง ที่ตรงไปตรงนั้นต้นไม้จะแบบเยอะเลยครับมีต้นไม้ใหญ่ๆเยอะเลยนะครับ เขาปรับปรุงใหม่ ครับแล้วก็จะเป็นกุฏิตรงนี้จะอยู่ ข้างๆต้นไม้นะครับเป็นต้นไม้แล้วก็จะมีคลองขวางอยู่นะครับ ก็จะมีน้องไก่เยอะเลยนะครับแล้วก็เห็นมีกลุ่มแบบคล้ายๆไก่งวงด้วยนะครับมีกลุ่มคล้ายๆไก่งวงด้วยนะครับ นี่นะครับ